ราชภัฏอุบลราชธานีสดุดีองค์ราชัน เป็นการแสดงในประเพณีแห่เทียนพรรษา ขบวนเทียนหลวงพระราชทาน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีพ.ศ. 2561 สิเป็นจังไดนั้นขอเชิญรับชม รับฟังม้วนๆจากลูกหลานวงโปงลางบัวอุบลกันแล้วกันค่ะ
โอ้ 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 ละบุญเอ้ยบุญ เพิ่นว่าบุญหลายล้น ราชภัฏเมืองอุบล ขอน้อมเก้าน้อมกะมอม สลักทุกดวงใจ ใส่ตนเทียนธรรมพร้อม ถวายน้อม ทรง พระพร พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้ง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ทรงพระเจริญ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ โอ้ย ลันนา สายทานแม่มูลคำคูณคู่เมืองอุบล น้ำใจคนเหมือนฝนโปรยสุดแสนอ่อนสอน ชื่นชมแห่เทียนพรรษามีมาแต่ก่อนพระพุทธศาสตร์บวรปกราษฎรด้วยบารมี ราชภัฏอุบลมีความเจริญรุ่งเรืองตั้งอยู่คู่เมืองรุ่งเรืองมาร้อยกว่าปี พระราโชบายมุ่งหมายมั่นในหน้าที่น้อมนำกระทำความดีทูลเกล้าเกษีถวายพระองค์ โอ้ยน้อเฮาฟังเด้อเจ้าบนละไทยเฮาเทิงน้องเทิงพี่ความคิดดีเด้อละเห็นถึกต้องต่อเมืองบ้านถิ่นเฮานั่นละเจ้าให้สร้างแต่ความดีสามัคคีสุจริตที่เป็นคนดีพร้อมล้อมกันเขาคือเทียนละต้นใหญ่ล้อมกันเขาคือเทียนละต้นใหญ่ราชบายท่านได้สนองไว้บ่ลืมแสนปรับลืมเป็นมิ่งมงคลราชภัฏอุบลบ่มีหยุดนิ่ง เป็นจริงเพลิดพริ้งสดใส เป็นจริงเพลิดพริ้งสดใสยุทธศาสตร์แนวใหม่สนองราโชบายพัฒนาท้องถิ่นมุ่งหมายพัฒนาท้องถิ่นมุ่งหมายอุทิศใจกายผลิตพัฒนาคู่รากฐานคำชูสร้างบ้านแปลงเมือง เฮืองว่าเฮืองล้น เฮืองว่าเฮืองล้น อุบลบ้านเฮางามของสามัคคีกันเด้อพี่น้องให้ลือกองแม่นสาไกลกะจังว่าเสื่อมทอดไว้ฮีดเก่าประเพณีเทียนพรรษาเฮามี สุปีละนคนโหพากันบูชาไว้พระจอมไทยเด้อได้ปกถิ่นความภักดีสารนอบ่สิ้น บ่สิ้นเอ้บ่สิ้นบ่สิ้น คือหน้าแม่นแม่มูลบารมีคำจุนชาวไทยทั่วถิ่นเธอพระภูมินเจริญล้นเธอพระภูมินเจริญล้น โอ้ยน้อเฮาฟังเด้อเจ้าบนละไทยเฮาเทิงน้องเทิงพี่ความคิดดีเด้อและเห็นถึกต้องตะเมืองบ้านถิ่นเฮานั่นละเจ้าให้สร้างแต่ความดีสามัคคีสุจริตก็เป็นคนดีพร้อมล้อมกันเขาคือเทียนละต้นใหญ่ล้อมกันเขาคือเทียนละต้นใหญ่ราชบายทางไทยสนองไว้บ่ลืมแสนปลาบปลื้มเป็นมิ่งมงคลราชภัฏอุบลบ่มีหยุดนิ่ง เป็นจริงเพลิดพิงสดใส เป็นจริงเพลิดพิงสดใสยุทธศาสตร์แนวใหม่สนองราโชบายพัฒนาท้องถิ่นมุ่งหมายพัฒนาท้องถิ่นมุ่งหมายอุทิศใจกายผลิตพัฒนาคู่รากฐานคำชูสร้างบ้านแปลงเมือง เฮืองว่าเฮืองล้น เฮืองว่าเฮืองล้น อุบลบ้านเฮางามของสามัคคีกันเด้อพี่น้องให้ลือกองเป็นสาไกลกะจังหวัดสืบทอดไว้หีดเก่าประเพณีเทียนพรรษาเฮามี สู่ปีละนคนโหพากันบูชาไว้พระจอมไทยเด้อได้ปกถิ่นความภักดีสารนอบ่สิ้น บ่สิ้นบ่สิ้นบ่สิ้น คือน้ำแม่นแม่มูลบารมีคำจุนชาวไทยทั่วถิ่นเธอพระภูมินเจริญล้นเธอพระภูมินเจริญล้น สวดสวดเน โรงเรียนอำ